อาการหึงส่งผลต่อความรักยังไงบ้าง ไปสำรวจไอเดีย love วัยรุ่น ที่ตลาดนัดหัวมุมมาร์เก็ตแอนด์มอลกันดีกว่าครับ
มันทำให้รักกันน้อยลงครับ การหึงนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการทะเลาะ
เราหึงเขาเท่าที่ควรไม่ล่วงเกินแบบล้ำเส้นกันและกันก็น่าจะส่งผลดีแต่ถ้าสมมติเราล้ำเส้นเขาเราไม่เข้าใจเขาเราเหมือนกับไปหึงแบบไม่มีสาระอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ความรักเรายิ่งบั่นทอนไม่ไว้ใจกันมากขึ้นมากกว่า
ถ้าหึงไปมากไปก็อาจจะเป็นการหาเรื่องกันมากกว่า ทำให้เขาไว้ใจเขาจะได้ไม่คิดมากแล้วจะได้ไม่เกิดการหึงเกิดขึ้น
อาจจะทำลายครับ ถ้ารักกันก็ควรแบบมีระยะปล่อยให้เขามีเพื่อนมีอะไรอย่างนี้ได้
ทำลายความรักค่ะเพราะหึงปุ๊บ ก็จะรู้สึกว่าต้องทะเลาะสุดท้ายพอทะเลาะกันมากๆก็ต้องเลิกกัน
ทำลายความรักครับทำให้รักกันน้อยลงนับวันนับวันยิ่งน้อยลงเพราะว่ามันไม่มีความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับ